พีชเมคเกอร์ ควงคู่รักเจี๊ยบ พิจิตตรา และหมอเจี๊ยบ ร่วมฉลองพาราไดซ์พาร์คโฉมใหม่ในงาน Paradise Park Good Life Celebration เผยโฉมใหม่ห้างพาราไดซ์พาร์คในคอนเซปต์ Living in Harmony ใส่ใจในการใช้ชีวิตกินดีอยู่ดีสุขภาพดี โดยบรรยากาศเฉลิมฉลองโฉมใหม่พาราไดซ์พาร์ค ได้รับเกียรติจากนายต่อศักดิ์โชติมงคล ประธานที่ปรึกษาผู้ว่าราชการจังหวัดกรุงเทพมหานคร นายวิจักขณ์ ประดิษฐวณิช ประธานบริหารเจ้าหน้าที่กรรมการผู้อำนวยการ นายสมพล ตรีภพนาถ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่มธุรกิจการค้าบริษัท MBK จำกัด ร่วมทำพิธีเปิดงานอย่างยิ่งใหญ่ พร้อมด้วยพันธมิตรหน่วยงานภาครัฐ พันธมิตรทางธุรกิจ ผู้ประกอบการร้านค้า ดาราศิลปินชื่อดัง บอย พีชเมคเกอร์ เจี๊ยบ พิจิตตรา และหมอเจี๊ยบ ลลนา ณ บริเวณชั้น 1 ลานรอยัล ปาร์ค พลาซ่า
เปิดแล้วใช้ได้จริง
พร้อมไหมครับ เชิญครับ
ค่ะพูดถึงวันนี้ค่ะ
เชิญพูดได้เลยเหรอครับครับครับ สวัสดีครับ ครับ วันนี้ผมในนามของ MBK Group นะครับ ก็ได้มีโอกาสมาเปิดโฉมใหม่ของห้าง Paradise Park นะครับ ห้าง Paradise Park เนี่ยเป็นหนึ่งในห้างสรรพสินค้าใน MBK Group นะครับ เราได้ปรับโฉมใหม่ในรอบ 13 ปีนะครับ ใช้งบลงทุนกว่าพันล้านนะครับ โดยเราปรับคอนเซปต์ใหม่เป็นคอนเซปต์ Living in Harmony นะครับ คือเราจะเน้น การกินดีอยู่ดีสุขภาพดีตามเทรนด์ของสังคมไทย ซึ่งเน้นเรื่องสุขภาพเพิ่มเติมขึ้นนะครับ ในห้างเนี่ยนอกจากเราจะมีร้านอาหารครบ แล้วก็มี ส่วนสินค้าอย่างอื่นที่ครบถ้วนตามทุก segment แล้วเนี่ยนะครับ เราได้ร่วมมือกับโรงพยาบาลรามาธิบดีนะครับ จัดตั้งศูนย์สุขภาพครบวงจรนะครับ ชื่อรามาธิบดี Health Space นะครับ อยู่ชั้น 3 ห้าง Paradise Park นะครับ ในศูนย์สุขภาพครบวงจรเนี่ยนะครับ ก็มีบริการทางการแพทย์ครบถ้วนนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยห้าง Paradise Park เนี่ยการเดินทางก็สะดวกมากนะครับ มีรถไฟฟ้า MRT สีเหลืองนะครับ สามารถลงได้ที่สถานีสวนหลวงร9นะครับ ทางออก 2 นะครับ ผมก็อยากเชิญชวนให้ทุกท่านมาเยี่ยมชมครับผม ขอบพระคุณมากครับ
เรียกว่าเป็นศูนย์การค้าแห่งใหม่ที่รวมทุกอย่าง
ครับ
ไว้
ครับก็
แล้วมีทุกอย่าง
ได้ครับ ครับParadise Park ของเราเนี่ยนะครับ เป็นศูนย์การค้าที่รวบรวมสินค้าทุกประเภทครบวงจรทั้งหมดเลยนะครับ ทั้งแฟชั่น จิวเวลรี่ แล้วก็อุปกรณ์ทางการแพทย์ทั้งหมดนะครับ ก็เหมาะอย่างยิ่งนะครับที่ทุกท่านมาแล้วก็สามารถช้อปปิ้งได้ครบถ้วนทุกความต้องการครับผมครับ
ในส่วนของความบันเทิงในเรื่อง ภาพยนตร์ยังคงมีอยู่
ตอนนี้เรากำลังตัดสินใจเรื่องนี้อยู่ครับสำหรับเรื่องนี้นะครับครับ
อย่างพี่บอยเจี๊ยบอะค่ะ เมื่อกี้เห็นบอกว่าเดี๋ยวจะพาคุณแม่มาด้วย
ใช่ครับ
อ่า
ใกล้บ้านด้วยครับ อยู่ตรงกรุงเทพกรีฑานี่เองครับใกล้ๆก็คิดว่าน่าจะพามาใช้ชีวิตที่นี่ชอบตรงที่มีแบบยังไหวคลับเนี่ยเพราะแม่ชอบสันทนาการมากเลยนะครับ
ครับ อ่า <laughs>
มัน ใช่แล้วก็จริงๆคือสามารถมาที่นี่แล้วจบได้หมด
ครับ
ทั้งครอบครัวเลยไม่ว่าจะเป็นตัวเราเองหรือว่าจะเป็นลูกเป็นหลานหรือเป็นผู้ใหญ่นะครับได้หมดเลย
ครับเพิ่มเติมคุณบอยนิดเดียวนะครับจริงๆนอกจาก พันธมิตรทางการค้าที่เปิดร้านค้าที่นี่เยอะแล้วเนี่ยทีมงานเนี่ยเรายังมีกิจกรรมทางการตลาด อยู่ตลอดเวลานะครับ ยังไหวครับเป็นกิจกรรมหนึ่งเท่านั้นเองนะครับที่ส่งเสริมให้ผู้สูงอายุเนี่ยมีเพื่อนแล้วก็มีกิจกรรมนะครับจริงๆเรายังมีการร่วมมือกับเขตประเวศอย่างเงี้ยนะครับสนับสนุนเรื่องทักษะทางการทำมาหากินนะครับสนับสนุน ให้ประชาชนแถวนี้มีอาชีพด้วยครับก็อยากจะเรียนเชิญให้ทุกท่านมาเยี่ยมชมนะครับครับ
อยากให้หมอเจี๊ยบเสริมในเรื่องของด้านสุขภาพ
ค่ะก็อย่างที่เจี๊ยบบอกนะคะว่าห้างนี้คือบอกจริงว่าเป็นห้างที่อยู่ในใจเจี๊ยบและเชื่อว่าจะอยู่ในใจทุกๆคนเพราะว่าเป็นห้างที่ครบจบที่เดียวและครบวงจรแล้วก็ครบทุกเพศทุกวัยจริงๆไม่ว่าจะพาลูกหลานมาเรียนพิเศษพามาช้อปปิ้งแล้วก็มากินอาหารดีๆและตรวจสุขภาพเรื่องสุขภาพเนี่ยถึงขั้นเป็นศูนย์สุขภาพที่ได้รับมาตรฐานจากทางโรงพยาบาลรามาธิบดีก็คือขั้นโรงเรียนแพทย์เพราะฉะนั้นมั่นใจในคุณภาพและทีมบุคลากรอยู่แล้วส่วนนั้นนอกจากที่จะครบถ้วนขนาดนั้นนะคะยังมีบริการด้านสุขภาพอย่างอื่นอีกไม่ว่าจะทำฟันความสวยงามหรือใดๆอย่างนี้นะคะยังมีกิจกรรมนวดแล้วก็อย่างที่บอกว่ายังมียังไหวคลับซึ่งจะเชื่อว่ากิจกรรมดีๆเนี่ยเริ่มต้นได้ด้วยความสัมพันธ์ที่ดีจากคนในครอบครัวอย่างเช่นเนี้ยเราพาครอบครัวมาคือเวลาเรามาห้างหรือว่ามาทำกิจกรรมอะไรเนี่ยเราอยากมากับคนที่เรารักนะคะ
คลินิก
ครับ
ซึ่งบางทีเนี่ยพอเราเกิดอายุหรือคนละเพศคนละวัยอย่างเงี้ยบางทีมันไปกันไม่ได้แต่ที่นี่สามารถทำให้ทุกคนในครอบครัวเนี่ยเชื่อมถึงกันทำให้มีความสุขร่วมกันแล้วก็สุดท้ายเนี่ยทั้งความสัมพันธ์ที่ดีก็ทำให้สุขภาพกายสุขภาพใจที่ดีซึ่งเป็นคอนเซ็ปต์ของทาง
อืม
Paradise Park เลย
ครับอยากเสริมหมอเจี๊ยบนิดเดียวครับอย่างสมัยก่อนเนี่ยเราอยากจะไปหาคุณหมอที่รามาเราต้องไปที่พญาไท รถติดมากไม่มีที่จอดรถนะครับเดี๋ยวนี้มาที่ Paradise เนี่ยครับเราเจอรามาเลยนะครับแล้วก็สถานที่สะดวกมากนะครับแล้วก็มาเสร็จปุ๊บมา8โมงเช้าเจาะเลือดปุ๊บช้อปปิ้งต่อแล้วก็ไปหาคุณหมอต่อเพราะฉะนั้นเนี่ย จะสะดวกมากเลยนะครับสำหรับการคนที่จะมาหาหมอที่รามาครับครับ
คะช่วยปิดท้ายหน่อยค่ะ แล้วก็ฝากเชิญชวนหน่อย
ครับ ผมอยากจะฝากอย่างที่ได้บอกไปตอนต้นนะครับว่า ทั้งหมดทั้งมวลเราทำเพื่อพี่น้อง ประชาชนทุกท่านครับจากเหตุการณ์โควิดที่เกิดขึ้นมันทำให้ทุกคนต้องระวังและทำไมเราต้องไปโรงพยาบาล จริงๆในการแค่ไปรับยา แค่ไปตรวจเจาะเลือด เรามีมาถึงใกล้บ้านท่านแล้วครับเราอยากเชิญชวนนะครับว่าจากนี้ไปเราไม่ต้องฟันฝ่าเข้าไปในเมืองรถติดเราต้องเสียค่าทางด่วนไปเราต้องเปลืองน้ำมันหาที่จอดรถไม่ได้เรามาพาราไดซ์พาร์คแห่งนี้สามารถทำให้ท่านมีสุขภาพที่ดีขึ้นอย่างน้อยสุขภาพจิตดีครับเพราะว่ารถไม่ติดเมื่อรถไม่ติดคุณมาที่ไหนก็มีความสุขครับคุณไปรถติดติดคุณก็จะบ่นกันในรถว่ารถติดจังเลยมาที่เราสิครับครบทุกอย่างครบทั้งสุขกายสุขใจขอเชิญนะครับขอบพระคุณครับ